นี่ทุกคนวันนี้เราจะไปเที่ยวเทศกาลตรุษจีนที่สืบทอดกันมาเป็นร้อยปีกันค่ะ
สวัสดีค่ะวิวจาก channel Point of View ค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการ Point of View on Tour วันนี้วิวจะพาทุกคนไปไหว้เจ้าตรุษจีนกันในเทศกาลตรุษจีนที่สืบทอดกันมาถึง 107 ปีนะคะ ที่นครสวรรค์ค่ะ บอกเลยว่าวันนี้สนุกมากๆแน่ๆถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลย เอาจริงๆวิวเคยได้ยินคำขวัญของเมืองนครสวรรค์ว่าเมืองสี่แควแห่มังกรพักผ่อนบึงบอระเพ็ดปลารสเด็ดปากน้ำโพอ่ะครึ่งหลังเนี่ยเข้าใจได้นะคะว่ามันก็เป็นจุดเด่นของเมืองอะไรอย่างเงี้ยแต่การแห่มังกรที่เป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลตรุษจีนฟังแล้วงงๆไหมว่าเฮ้ยมันเด่นอะไรขนาดนั้นถึงขนาดจะต้องขึ้นไปอยู่บนคำขวัญประจำจังหวัดเลยเหรอดังนั้นวันนี้ในฐานะคนไทยเชื้อสายจีนที่เดินสายไหว้เจ้ามาตั้งแต่เด็กเนี่ยวิวก็เลยอดไม่ได้นะคะต้องพาทุกคนเดินทางขับรถขึ้นเหนือไปร่วม250 กิโลเพื่อไปดูให้เห็นกับตากันเลยค่ะว่าแม่ที่นี่มันจะขนาดนั้นจริงๆหรือเปล่านะคะวันนี้นะคะเราเริ่มเดินทางจากกรุงเทพมหานครค่ะผ่านปทุมธานีอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทเพื่อไปถึงดินแดนปากน้ำโพนครสวรรค์นะคะบอกเลยว่านครสวรรค์เนี่ยเป็นจังหวัดที่จะว่าใกล้ก็ใกล้ค่ะสามารถไปเช้าเย็นกลับได้นะแต่จะว่าไกลก็พอควรนะคะเพราะว่านั่งรถไปกลับก็อยู่ที่ราวๆ 6-7 ชั่วโมงเลยค่ะหนักหน่วงอยู่นะแต่เพื่อทุกคนและเพื่อการไหว้เจ้าบอกเลยว่าสู้ตายค่ะ
วันนี้เราเดินทางมาเป็นแบบรถทริปใช่ป่ะดังนั้นเราต้องขับรถเยอะหน่อยเพราะว่านครสวรรค์กับกรุงเทพเนี่ยก็คือไป3ชั่วโมงกลับ3ชั่วโมงนะคะแต่เรารู้สึกปลอดภัยแล้วก็สบายใจมากค่ะเพราะว่าทริปนี้เรามีประกันภัย2บวกจัดเต็มจากธนชาตประกันภัยนะคะมาดูแลแล้วก็สนับสนุนตลอดการเดินทางเลย
คือปกติประกันภัยที่เราคุ้นๆกันเนี่ยนะคะก็จะมีชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ใช่ไหมประกันภัยชั้น1เนี่ยก็จะเป็นประกันภัยที่คุ้มครองครอบคลุมที่สุดค่ะคือจะคุ้มครองความเสียหายต่อรถยนต์ทุกกรณีรวมไปถึงเวลารถสูญหายหรือว่ารถไฟไหม้ด้วยนะคะแล้วก็ยังครอบคลุมไปถึงความเสียหายต่อทรัพย์สินของบุคคลภายนอกความเสียหายต่อชีวิตร่างกายหรือว่าอนามัยของบุคคลภายนอกด้วยค่ะก็คือครอบคลุมแหละแต่ข้อเสียคือราคาสูงที่สุดนะคะเมื่อเทียบกับประกันภัยทุกประเภทค่ะส่วนประกันภัยชั้น2เนี่ยส่วนมากเราก็จะเข้าใจว่าความคุ้มครองจะไม่ครอบคลุมเพียงพอกับความเสี่ยงของเราแต่ถ้าเราศึกษาจริงๆนะประกันภัยชั้น2โดยเฉพาะอย่างยิ่ง2บวกจัดเต็มของธนชาตประกันภัยเนี่ยเขาก็คือคุ้มครองครอบคลุมไม่น้อยหน้าชั้น1เลยนะคะก็จะมีคุ้มครองรถเราเนี่ยจากเหตุรถชนรถรถหายรถไฟไหม้หรือตามทุนประกันที่เราเลือกเลยค่ะสูงสุดถึง1ล้านบาทเลยทีเดียวนะแถมหมดห่วงเรื่องคู่กรณีด้วยนะคะเพราะว่าคุ้มครองทรัพย์สินของคู่กรณีเราสูงสุดถึง1ล้านบาทแล้วก็ยังมีเรื่องค่ารักษาพยาบาลให้คู่กรณีสูงสุดต่อครั้งละไม่เกิน10ล้านบาทด้วยค่ะพอมาดูรายละเอียดแบบนี้กันแล้วเนี่ยประกันภัย2บวกจัดเต็มของธนชาตประกันภัยก็คือน่าสนใจไม่น้อยไปกว่าประกันชั้น1เลยนะเหมาะกับวิวมากยิ่งในยุคที่แบบใช้จ่ายอะไรต้องหาความคุ้มค่าแบบนี้อย่างตัววิวเองเนี่ยปกติก็คือแทบไม่ได้ใช้รถยนต์เพราะว่าทำงานอยู่บ้านอยู่สตูตลอดนะคะจะมีก็แบบออกไปกินข้าวแถวบ้านนิดหน่อยนะคะจะนั่งรถจริงจังเลยก็คือต้องเป็นทริปแบบนี้นะคะเลยมองหาตัวเลือกใหม่ซึ่งก็ได้มาเป็นประกันที่เรียกว่า2บวกจัดเต็มนี่แหละค่ะ
คือประกัน2บวกจัดเต็มของธนชาตประกันภัยเนี่ยนะคะเขาจะมีความคุ้มครองขึ้นมามากกว่าชั้น2ธรรมดาทั่วไปค่ะก็คือเกือบจะชั้น1แล้วแต่ว่าราคาจะประหยัดกว่าจะเบากว่านะคะเริ่มต้นที่ 1,999 บาท ในขณะที่ประกันชั้น 1 ก็คือแบบหมื่นอัพไปแล้วนะคะ ที่ว่าเหมือนเนี่ยนะคะ เพราะว่าเขาจะชดเชยหมดเลยทั้งรถชนรถหายแล้วก็รถไฟไหม้ค่ะ ก็คือเหมือนกับประกันชั้น 1 เลย แต่ว่าจุดที่แตกต่างกันก็คือการชดเชยในกรณีที่มีรถชนนี่แหละค่ะ ประกันชั้น1เนี่ยจะชดเชยในทุกกรณีถ้ามีรถชนนะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นประกัน2บวกจัดเต็มเนี่ยเขาจะชดเชยในกรณีที่มีการชนกับยานพาหนะทางบกเท่านั้นค่ะ แปลว่าสมมติเราขับรถไปแล้วไปชนกับเรือยังไงก็ไม่รู้แต่ชนกับเรือเนี่ยนะตึ้มเข้าไปประกันชั้น1เนี่ยจ่ายนะคะ ในขณะที่ประกัน2บวกจัดเต็มนี่อันนี้จะไม่จ่ายค่ะ ส่วนที่เขาบอกว่าจัดเต็มมีส่วนเสริมมากกว่าประกันชั้น1ด้วยเนี่ยนะวิวสรุปไว้ให้ค่ะ3คำจำง่ายๆเลยนะคะ ชดเชยฉุกเฉินแล้วก็เดินทางค่ะ
ที่บอกว่าชดเชยฉุกเฉินเดินทางเนี่ยนะคะ ชดเชยหมายถึงกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์2บวกจัดเต็มเนี่ยมีชดเชยทั้งทางรายได้แล้วก็ค่าเดินทางค่ะ ส่วนฉุกเฉินเนี่ยก็คือช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนตลอด 24 ชั่วโมงเลย ส่วนเดินทางก็คือมีค่าเดินทางให้กับลูกค้าในกรณีที่ลูกค้าเอารถเข้าซ่อมค่ะ และยังไม่พอนะเขายังมีบริการเสริมสุด Exclusive ไม่ว่าจะเป็นการเรียกเคลมผ่านไลน์บริการ Meet and Care ที่จะเป็นแบบตัวแทนดูแลเรื่องการซ่อมรถยนต์ตั้งแต่การนัดหมายจนถึงส่งมอบรถเลยนะ ทั้งหมดที่พูดไปเนี่ยการันตีได้ด้วยการที่เขาได้รางวัล Product of the Year Award มาแล้ว 2 ปีซ้อนเลยนะคะ
ในที่สุดนะคะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงนครสวรรค์เรียบร้อยแล้ว แล้ววิวก็อยู่ในงานตรุษจีนนครสวรรค์แล้วค่ะ ซึ่งจริงๆก็คือจัดอยู่ในถนนนี่แหละ แล้วก็ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะ จะเป็นศาลเหนือชั่วคราวค่ะ ก็คือเป็นศาลปุนเถากงมานะคะ ที่มาที่ไปเนี่ยก็คือปกติแล้วตรุษจีนในกรุงเทพเราก็จะคุ้นกับการที่เป็นแบบเอ้ยไปไหว้เจ้าไปอะไรใช่ไหมแบบว่าเป็นช่วงปีใหม่ค่ะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยนะมันจะพิเศษนิดนึง เพราะว่าที่เนี่ยมันไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นเทศกาลตรุษจีนทุกคนมันเริ่มต้นจากการที่ในช่วงปีพุทธศักราชที่ 2460 ถึง 2462 อ่ะมันเกิดโรคระบาดขึ้นนะคะ ก็คือโรคห่าหรือว่าอหิวาตกโรคนั่นเองนะ ทีเนี้ยพอเกิดโรคห่าหรืออหิวาตกโรคขึ้นเนี่ยมันก็แบบโอ้โหคนตรงคนตายกันการแพทย์สมัยนั้นก็ไม่ได้ดีใช่ปะดังนั้นเขาก็เลยไม่รู้จะทำยังไงหันไปพึ่งสินแสให้สินแสมาแก้นู่นนี่นั่นแก้ก็แก้ไม่ได้นะคะเพราะว่าแถวนี้เป็นชุมชนคนจีนอยู่แล้วใช่ปะดังนั้นเขาก็เลยบอกเอาใหม่งั้นเราเปลี่ยนเป็นไปขอเจ้าพ่อกับเจ้าแม่แล้วกันเขาก็ไปขอเจ้าพ่อเจ้าแม่ในเมืองในอะไรอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่า somehow ไม่รู้ทำไมเหมือนกันอาจจะบังเอิญอาจจะพอดีหรือว่าศักดิ์สิทธิ์หรือใดๆก็ตามนะคะโรคห่าหายคนก็เลยแบบโอ้เราจะต้องแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่เพื่อเป็นการขอบคุณแล้วแหละประมาณนี้มันก็เลยเริ่มตั้งแต่ประมาณแบบ 2460 2462 แบบนี้นี่แหละค่ะและศาลที่อยู่ด้านหลังวิวเนี่ยนะคะก็จะเป็นศาลชั่วคราวค่ะอันนี้คือศาลเหนือชื่อศาลปุนเถากงมาส่วนอีกศาลหนึ่งที่เดี๋ยวเราจะไปจะเป็นศาลใต้ชั่วคราวซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นแบบศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์นะคะในช่วงวันแบบว่าชิวสี่ซึ่งเป็นวันที่แบบรับเจ้ากลับจากสวรรค์นะเขาก็จะมีการอัญเชิญเจ้ามาแล้วก็แห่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 กันทั่วเมืองค่ะเดี๋ยววิวพาไปศาลจริงว่าเป็นยังไงแต่ว่าเฉพาะในช่วงนี้เขาก็จะอัญเชิญเทพเนี่ยมาอยู่ที่ศาลชั่วคราวก่อนเพื่อความสะดวกในการแห่นะคะ ไปไหว้เจ้ากันค่ะมาถึงแล้วไม่ไหว้ได้ไงอุตส่าห์นับกระถางธูปตั้งนานว่ามีกี่ดอกเขาจัดไว้ให้เป็นเซตเรียบร้อยแล้วโอเคไป
สำหรับใครที่ไม่คุ้นกับการไหว้เจ้านะคะ มาสอน how to ไหว้เจ้าอย่างถูกวิธีให้ดูโปรแบบไม่ต้องไปอ่านกระดาษที่เขียนขั้นตอน 1 2 3 กันเลยดีกว่าค่ะ หลักการแรกคือเราต้องมีธูปก่อนนะคะ ซึ่งจะเตรียมมาเองหรือว่าจะไปทำบุญเอาที่ศาลเจ้าก็ได้ ทีนี้ความยากก็คือต้องคำนวณจำนวนธูปให้พอดีกับกระถางธูปที่จะไปปักค่ะ และแต่ละกระถางเนี่ยก็ปักจำนวนไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นตั้งใจฟังคลิปนี้ไว้นะคะ เวลาที่เราไปไหว้เจ้าครั้งหน้าเราจะได้รู้ค่ะว่าต้องคำนวณยังไงใช้กี่ดอกกันแน่นะคะ พอได้ธูปมาแล้วนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือไปจุดธูปที่ตะเกียงค่ะ เน้นว่าที่ตะเกียงนะคะ ไม่ใช่ที่เทียนที่คนอื่นเขาใช้ไหว้กันนะ เสร็จแล้วก็ดูให้ดีนะคะว่าธูปติดครบหรือยัง ถ้าครบแล้วก็อาจดับไฟได้เลยค่ะ ส่วนใครที่มีเทียนมาไหว้ด้วยอย่าจุดเทียนทีเดียวนะคะ มันจะไหม้หมดก่อนที่เราจะได้ไหว้ค่ะ จุดเป็นจุดๆไปจุดไหนจะปักเทียนค่อยเดินกลับมาจุดอีกครั้งนะคะ ส่วนวิธีไหว้เนี่ยก็คือเราจะไหว้จากข้างนอกเข้าไปข้างในเรื่อยๆค่ะ คือส่วนมากเวลาไปศาลเจ้าเนี่ยนะเขาก็จะมีกระถางธูปใหญ่ๆอยู่ที่หน้าประตูทางเข้า ตรงนั้นแหละคือกระถางธูปที่แบบรวมเอาไว้ไหว้ทุกเจ้าในศาลเลยนะคะ เราจะเริ่มจากไหว้ตรงนั้นก่อนแล้วก็ปักธูปลงไป3ดอกค่ะ ถ้ามีกระถางธูปซ้ายขวาที่ติดกันก็ปักซ้ายขวาตรงนั้นด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะค่อยๆขยับเข้ามาไหว้ชั้นในมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ชั้นถัดมาเนี่ยส่วนมากก็คือจะถึงองค์เทพแล้วก็จะมีเทพองค์กลางองค์ซ้ายแล้วก็องค์ขวานะคะ แต่ละองค์จะมีกระถางธูปของตัวเอง แต่ในบางกรณีเนี่ยเขาก็จะเอากระถางธูปมารวมกันตรงกลาง เราก็เริ่มจากไหว้กระถางธูปองค์กลางก่อนนะคะ จากนั้นก็ไหว้ซ้ายไหว้ขวาค่ะ แต่ละกระถางก็คือไหว้เจ้าแต่ละองค์นะคะ ส่วนถ้าศาลไหนมีเทพเยอะเนี่ยบางทีเขาก็จะมีอีก3กระถางวางหลังชนกันไปอีกก็ไหว้ตรงนั้นให้ครบนะคะ ทั้ง6กระถางค่ะ เอาว่าตรงไหนในศาลเจ้ามีเจ้ามีกระถางธูปก็ไหว้ไปนะคะ ปักไปที่ละ3ดอกค่ะ ก็ต้องนับให้ครบนะ
เทคนิคนะคะการปักธูปไม่ให้ธูปนั่นใส่ตัวเอง อันนี้ไม่ได้เล่นนะนี่ทำจริงๆนะเพราะไม่งั้นที่ธูปจะตกใส่ตัวเองนะคะ ไปต่อติจูเอียะติจูเอียะคือเจ้าที่
ก็คือจะเป็นเจ้าที่ที่เหมือนคล้ายๆกับที่อยู่ที่บ้านเรานั่นแหละ และเจ้าที่แบบติจูเอียะเนี่ยนะคะ จะวางอยู่ที่พื้นค่ะ เป็นจุดสังเกตง่ายๆเลย
ติจูเอียะนี่คือ5ดอกนะทุกคน3 4 5
หลังจากที่ไหว้ติจูเอียะเสร็จเนี่ยนะคะ เราก็จะเหลือธูปอยู่อีก2ดอกค่ะ
ปรากฏว่าเขาให้เราขาดมาดอกหนึ่งทุกคนมันก็เลยเหลือดอกเดียวนะคะสงสัยมีคนไม่ครบก่อนเราเราก็ดึงมาดอกหนึ่งเราต้องเอาเพิ่มดอกหนึ่งเพราะว่าเราต้องไปไหว้ตรงประตู
จะเห็นว่าด้านซ้ายกับด้านขวาของประตูเนี่ยจะมีกระถางธูปเล็กๆเนี่ยวางไว้ เขาเอาไว้ไหว้หมิงซึ้งนะคะ หรือว่าเทพเจ้ารักษาประตูค่ะ ก็ปักไปกระถางละดอกนะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นกรรมวิธีการไหว้เจ้าทั้งหมดแล้วค่ะ อันนี้คือกรรมวิธีไหว้เจ้าแบบเบสิกนะคะ ไม่รวมการไปบริจาคการไปเติมน้ำมันตะเกียงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งใครจะไปถึงเลเวลนั้นก็ถามคนดูแลศาลเจ้านะคะ รับรองเขาอธิบายละเอียดยิบนะคะ
เมื่อกี้ไปศาลเหนือจำลองมาแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็ต้องมาศาลใต้ไหว้ต่อค่ะ จริงๆเขาทำมาให้แล้วเป็นเซตนะคะ ดังนั้นเราไม่ต้องคำนวณว่าเราจะต้องใช้เยอะขนาดไหน
อ่ะตอนนี้เรามาที่ศาลใต้ชั่วคราวใช่ไหมคะเราก็ทำเหมือนกับที่ศาลเหนือชั่วคราวเลยแต่ที่ศาลใต้ชั่วคราวเนี่ยอาจจะพิเศษนิดนึงเพราะว่าที่นี่เทพหลายองค์นะคะเราก็ต้องดูหน่อยว่าเทพองค์ไหนใหญ่กว่าเทพองค์ไหนอย่างที่เนี่ยมีเง็กเซียนฮ่องเต้ซึ่งเขาสมมุติว่าประทับอยู่บนแบบเก้าอี้สูงๆเราก็ต้องไหว้องค์ที่ใหญ่ที่สุดก่อนแล้วค่อยไล่มาไหว้องค์ที่รองลงมานะคะแล้วอันนี้ขอกระซิบเทคนิคนิดนึงว่าถ้าสมมติว่าใครไปไหว้เจ้าแล้วมันใช้ธูปเยอะแล้วไม่อยากให้ควันธูปเข้าตาหรือว่าไม่อยากให้ธูปของเราเนี่ยไปจิ้มหลังคนอื่นนะคะแนะนำว่าเวลาที่ไหว้เนี่ยให้ถือธูปสูงๆค่ะท่าเดียวกับที่วิวถืออยู่นะเหมือนกับคบเพลิงไปเลยก็จะค่อนข้างปลอดภัยนะคะควันธูปก็จะลอยขึ้นไปข้างบนส่วนตัวธูปก็จะไม่เอียงซ้ายเอียงขวาไปจิ้มหลังคนอื่นเขาค่ะ
เนี่ยในคลิปตรุษจีนนะคะที่วิวเพิ่งเล่าไปว่ากิมฮวยจะเป็นแบบว่าสิ่งที่ปักอยู่ในกระถางธูปมันคือตรงนี้ค่ะนี่นะกิมฮวยคือแปลว่าดอกไม้สีทองกิมแปลว่าทองฮวยว่าดอกไม้ก็จะเป็นแบบดอกไม้สีทองแล้วก็จะมีนกยูงประดับหมายถึงว่าแบบเป็นขุนนางเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นสิ่งที่เขาปักไว้ในกระถางธูปกันแล้วก็เขาจะเปลี่ยนกันปีหนึ่งหนึ่งครั้งก็คือวันที่วิวมาถ่ายเนี่ยวันส่งเจ้าขึ้นสวรรค์นะคะ อ่ะตอนนี้เราไหว้ศาลชั่วคราวเสร็จหมดแล้วนะคะแต่ว่ามันยังไม่พอค่ะเดี๋ยววิวพาไปศาลจริงดีกว่าถึงเขาจะอัญเชิญเจ้ามาที่นี่แล้วแต่วิวว่าไปเห็นศาลจริงก็น่าจะดีนะดังนั้นไปขึ้นรถต่อค่ะเอาล่ะตอนนี้นะคะเราก็ขับรถมาจนถึงศาลเจ้าริมผานะคะที่เป็นศาลองค์จริงและก่อนที่เขาจะอัญเชิญเทพเจ้าไปที่ศาลชั่วคราวที่เมื่อกี้เราไปนะคะซึ่งที่นี่ก็ตามสไตล์ศาลเจ้าทั่วไปเลยค่ะก็คือจะมีศาลองค์ประธานอยู่ข้างในนะคะแล้วก็จะมีสิ่งต่างๆที่เราต้องไปไหว้อยู่ข้างในแต่ว่าความพิเศษของที่เนี่ยที่บอกว่าเป็นศาลริมผาแต่เรามองไปข้างหลังเราไม่เห็นอะไรที่เป็นภูผาหรืออะไรทั้งสิ้นเลยคือถ้าหันไปด้านหน้าด้านเนี้ยเป็นแม่น้ำค่ะแล้วก็ปกติฝั่งแม่น้ำมันจะไม่ได้ชันมากใช่ป่ะแต่ตรงนี้มันชันแบบปึกลงไปเลยมันเป็นเหมือนแบบผาเขาก็เลยเรียกบริเวณนี้ว่าเป็นผานะคะซึ่งที่มาที่ไปของที่นี่ก็น่าสนใจเหมือนกันคือมันมีเหมือนแบบคนฝันว่ามีเจ้าแม่องค์นึงเนี่ยแบบตัวเปียกปอนมาร้องไห้แล้วก็ขอว่าฉันลอยน้ำมาจากอยุธยาขึ้นมาจนถึงนครสวรรค์และช่วยไปพาฉันขึ้นจากน้ำหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไปดูกันตอนเช้าปรากฏว่ามันมีไม้จันดำเนี่ยนะคะอยู่ริมแม่น้ำจริงๆแบบว่าลอยมาติดอยู่แถวเนี้ยเขาก็เลยเอาขึ้นมาแล้วก็เอามาสร้างเป็นศาลนะคะแล้วทีเนี้ยเวลาผ่านไปมันก็มีแบบเฒ่าแก่อีกคนนึงเลยอะไปฝันว่าแบบช่วยสร้างศาลใหญ่ๆให้ฉันหน่อยแล้วฝันอยู่ติดกัน3วันอะก็เลยมาแบบซื้อที่จากชาวบ้านแล้วก็ขยายเป็นศาลใหญ่ขนาดนี้นะคะปกติแล้วเนี่ยนะคะเวลาเราเข้ามาในศาลเจ้าอ่ะจุดสนใจจุดแรกที่เราจะเห็นก็คือเทพองค์กลางนะคะซึ่งของที่เนี่ยก็จะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ริมผาหรือว่าปุนเถากงมานะที่วิวเล่าถึงไปเมื่อกี้ที่เป็นองค์ที่แบบไปเข้าฝันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีเทพองค์ซ้ายแล้วก็เทพองค์ขวานะคะแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทพองค์คล้ายๆกันนั่นแหละอย่างที่นี่ก็จะเป็นเจ้าพ่อกวนอูกับไถซวยเอียะอยู่ด้านขวาส่วนฝั่งนี้จะเป็นเจ้าแม่สวรรค์พระแม่ธรณีอยู่ด้านซ้ายนะคะแล้วก็มีอีก2จุดที่หลายคนจะเห็นแล้วก็แบบเอ้ยทำไมสวยดีก็คือเสือขาวซ้ายมังกรเขียวขวามันจะเป็นอย่างนี้เสมอในทุกศาลเจ้าเพราะว่าเสือขาวเนี่ยนะคะเป็นเทพเจ้าประจำทิศตะวันออกส่วนมังกรเขียวจะเป็นเทพเจ้าประจำทิศตะวันตกซึ่งถ้าเป็นศาลเจ้าส่วนใหญ่อะเขาจะหันหน้าทางทิศใต้ดังนั้นก็เลยต้องมีเทพเจ้าประจำทิศตะวันออกกับตะวันตกอยู่สองข้างประดับแต่ว่าที่เนี่ยพิเศษนิดนึงเพราะว่าจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเพราะว่าหันเข้าแม่น้ำไงอารมณ์นี้อันนี้ก็จะเป็นคอนเซ็ปต์ของศาลเจ้าที่เวลาเราเข้ามาเราก็จะเห็นแบบนี้ ทุกคนมาถึงอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ ก็คือศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์แล้วก็เจ้าแม่ทับทิมนั่นเองค่ะ ซึ่งจะอยู่บริเวณปากน้ำโพของจริงเลยก็คือตรงบริเวณที่แม่น้ำปิงกับแม่น้ำน่านมาเจอกัน แล้วก็กลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ซึ่งที่เนี่ยก็จะมีเทพเจ้าสำคัญหลายองค์แหละเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าศาลนี้เนี่ยนะคะก็จะต่างจากศาลเมื่อกี้นิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วคนจีนในไทยอ่ะเขาไม่ได้เป็นแบบว่าคนกลุ่มเดียวกันหมดนะส่วนใหญ่เขาจะมีประมาณ5กลุ่มด้วยกันนะคะก็คือจีนฮกเกี้ยนจีนแคะจีนแต้จิ๋วจีนกวางตุ้งแล้วก็จีนไหหลำค่ะซึ่งฝั่งนู้นนะที่เราไปมาจะเป็นศาลเจ้าของจีนแต้จิ๋วนะแต่ว่าฝั่งนี้จะเป็นชาวจีนไหหลำนะคะเดินเข้ามาเราก็จะเห็นเกี้ยวนะคะที่เดี๋ยวเขาจะใช้แห่ในวันชิวซีนะหรือว่าวันที่4หลังจากวันปีใหม่นะคะที่เขาจะมีการแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพไปแบบรอบๆทุกที่เลยก็คือจะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มาก ถ้าสมมติว่าใครดูคลิปนี้อยู่ยังมาทันนะคะ รีบมานะ ยังทันนะจ๊ะ องค์สำคัญสุดของที่นี่นะคะ ก็คือองค์กลางตรงนี้เลยก็คือเทพเจ้าปุนเถากงนะหรือว่าเทพเจ้าเทพารักษ์ในภาษาไทย แล้วก็อีกองค์หนึ่งที่สำคัญของที่นี่นะคะ ก็คือจะเป็นเจ้าแม่ทับทิมกับเจ้าแม่สวรรค์นะเจ้าแม่ทับทิมนี่จะเป็นเทพเจ้าที่คนจีนไหหลำเนี่ยจะแบบนับถือมากๆ เพราะว่าจะเป็นเทพเจ้าสำหรับคนที่แบบเดินทางออกเรือค้าขายอย่างเงี้ยดังนั้นถ้าเราสังเกตดีๆจะเห็นว่าศาลเจ้าแม่ทับทิมส่วนใหญ่อะก็จะอยู่แบบริมแม่น้ำหรืออะไร ซึ่งตรงนี้คือปากน้ำโพแน่นอนว่าต้องมีศาลเจ้าแม่ทับทิมนะคะด้านนี้จะเป็นเจ้าพ่อกวนอูซึ่งแต่ก่อนอะบริเวณนี้จะมีศาลเจ้า2ศาลแยกกันอยู่ก็คือจะมีศาลปุนเถากงกับเจ้าแม่ทับทิม1ศาลแล้วก็มีศาลเจ้าพ่อกวนอูในอีกศาลหนึ่งไปแต่ว่าตอนที่พัฒนาที่นี่ให้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เขาก็ตัดสินใจว่ารวมเป็นศาลเดียวกันนะคะดังนั้นที่นี่ก็เลยกลายเป็นศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์เจ้าแม่ทับทิมแล้วก็เจ้าพ่อกวนอูนั่นเองค่ะ จริงๆศาลเจ้าที่เนี่ยเป็นศาลเจ้าเก่าแก่มากนะทุกคนคืออยู่มาเป็นร้อยปีแล้วนะคะแต่ว่าเราไม่รู้จริงๆว่าใครเป็นคนแรกที่สร้างศาลเจ้าแม่ทับทิมขึ้นมาที่นี่สิ่งเดียวที่เรารู้ที่ทำให้รู้ว่าที่เนี่ยเก่าแก่ก็คือระฆังเพราะว่านี่คือแบบระฆังโบราณที่อยู่คู่กับที่นี่มาเลยเขามีสลักเอาไว้อยู่เนี่ยเห็นไหมเห็นตัวภาษาจีนเนี่ยเขาจะเขียนประมาณว่านายหงเปียวแซ่กู่ได้นำระฆังเนี้ยมาจากเกาะไหหลำแล้วก็เอามาถวายที่ศาลเจ้านี้นะคะซึ่งถวายไว้ตั้งแต่พุทธศักราชที่ 2413 อ่ะดังนั้นอย่างน้อยๆที่นี่ก็คือต้องอยู่มาตั้งแต่แบบสมัยรัชกาลที่5ก็คือนานมากแล้วนะคะนี่ทุกคนมีตรงนี้น่าสนใจมาดูนี่ค่ะนี่คือยันแบบจีนหรือที่เขาเรียกว่าฮูนั่นเองซึ่งฮูที่เนี่ยจะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของที่นี่ด้วยนะเพราะว่าตอนที่วิวเล่าเรื่องว่าเขาแบบให้เจ้าพ่อเจ้าแม่ปัดอหิวาตกโรคให้อ่ะคือเขาไม่ได้แบบว่าปัดเฉยๆไม่ใช่อธิษฐานเฉยๆแต่ว่าเขาจะมีการใช้ฮูนี่แหละในการปัดเป่าโรคสมัยนั้นนะคะคือมันเป็นความเชื่อของชาวจีนอ่ะคือเขาจะมีการเอาฮูไปเผาแล้วก็เอาใส่น้ำให้จิบนิดนึงมันจะถือว่าเป็นการเหมือนแบบให้แข็งแรงรักษาโรคปัดเป่าอะไรที่ร้ายๆออกจากตัวเราไปนะคะซึ่งความเชื่อนี้ของคนจีนคือยังอยู่นะทุกวันนี้ก็ยังมีอย่างถ้าที่บ้านวิวสมัยวิวเด็กๆเนี่ยก็ทุกปีจะมีการไปที่ศาลเจ้าไปเอาฮูมาเป็นปึกๆนะคะแล้วแต่ละคนต้องมีของตัวเองด้วยนะเพราะมันจะโช แบบเกี่ยวข้องกับวันเดือนปีเกิดของตัวเองแล้วก็แบบว่าปีนี้ฮูปึกนี้จะเผากินเมื่อไหร่ตอนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่เฮงเนี่ยก็เผา1แผ่นแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็อาจิบครั้งหน้าก็เผาใหม่ซึ่งพอหมดปีฮูปึกนี้ก็คือใช้ไม่ได้ปีไหนต้องไปเอาฮูปึกใหม่ด้วยนะคะซึ่งของที่เนี่ยอันที่น่าจะเป็นประวัติศาสตร์คืออันนี้เลยฮูเจ้าพ่อเทพารักษ์ก็คืออันนี้แหละที่เขาเผาให้คนจิบแล้วเขาก็บอกว่านี่แหละปัดเป่าโรคอหิวาตกโรคสมัยนั้นเราก็เลยทำให้คนที่เนี่ยศรัทธาเจ้าพ่อที่นี่มากศรัทธาเจ้าแม่ที่นี่มากแล้วก็ทำให้มีการแห่เจ้าออกไปในทุกวันนี้ที่ทำให้เราเนี่ยได้มางานนี้เนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งที่ศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์เนี่ยนะคะตลอดเวลาที่เราไปไหว้เนี่ยก็จะเห็นคนที่เกิดในปีที่เขาชงกับปีนี้มาแก้ชงกันนะคะเพื่อเตรียมรับตรุษจีนตลอดเลยค่ะเพราะเขาถือว่าตรุษจีนเนี่ยก็คือจะเข้าปีใหม่แล้วใช่ไหมดวงมันก็จะเปลี่ยนมันก็จะมีคนที่ชงค่ะดังนั้นใครที่ชงเขาก็จะมาแบบไหว้จงไหว้เจ้าแล้วก็ไปปัดชงกันนะคะส่วนใครที่อยากรู้ว่าปีชงคืออะไรวิวเล่าไว้แล้วปีที่แล้วนะ5นาทีรู้เรื่องค่ะ
เนี่ยทุกคนที่บอกว่าเจ้าแม่ทับทิมจะอยู่ติดน้ำนะคะที่นี่จะพิเศษนิดนึงเพราะว่าที่นี่คือปากน้ำโพใช่ป่ะแล้วที่บอกว่าเป็นปากน้ำเพราะตรงนี้เลยมาดูนี่เห็นตรงนี้ไหมนี่นะคะจะเห็นว่ามันมีแบบทางนี้น้ำเส้นหนึ่งทางนั้นน้ำเส้นหนึ่งแล้วมารวมกันที่เดียวนี่คือจุดกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งหลายคนเรียนมาว่ามันจะเป็นแม่น้ำสี่สายมารวมกันใช่ป่ะปิงวังยมน่านแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ปิงวังยมน่านมารวมกันเพราะว่าปิงกับวังรวมกันก่อนได้ปิงยมกับน่านรวมกันก่อนได้น่านแล้วอันนี้นะคะก็คือปิงกับน่านมารวมกันแล้วก็กลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่อยู่ด้านนี้นี่แหละค่ะดังนั้นตรงนี้ก็คือแบบนี่แหละจุดกำเนิดจุดแรกนะคะของแม่น้ำเจ้าพระยาเริ่มต้นตรงนี้ค่ะวันที่วิวมาวันนี้เนี่ยนะคะมันคือวันที่ 15 มกราคมค่ะถ้าตามตรุษจีนที่เล่าไปเนี่ยนะมันก็จะเป็นวันส่งเจ้าขึ้นสวรรค์ใช่ไหมคะซึ่งตอนนี้ถ้าเดาไม่ผิดนะมันเป็นตอนที่เขากำลังแบบว่าเชิดสิงโตอะไรกันอยู่คือเขาจะเอากระถางธูปกับป้ายชื่อออกมาแห่ให้คนอะได้ไหว้ได้อะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นอะไรนะไป
เรื่องตอนต้นที่วิวเล่าไปนะคะก็คือคนน่ะมีความเชื่อว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่มาช่วยปัดเป่าโรคร้ายโรคหาโรคฝีดาษให้หายไปนะคะก็เลยแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ออกมาทีเนี้ยสมัยก่อนเนื่องจากชุมชนที่เนี่ยคือเดินทางด้วยแม่น้ำกันเป็นหลักดังนั้นชาวบ้านเขาก็จะแห่รูปจำลองของเจ้าพ่อเจ้าแม่เนี่ยไปตามลำน้ำเจ้าพระยาค่ะเขาก็จะเอารูปจำลองขึ้นเรือบรรทุกข้าวหรือว่าเรือบรรทุกไม้นะคะแล้วก็ล่องไปตามน้ำค่ะแต่ว่าต่อมาเนี่ยนะคะพอการคมนาคมทางบกเนี่ยมันสะดวกขึ้นเขาก็เลยเริ่มแห่ทั้งทางน้ำแล้วก็ทางบกเลยแล้วกันแล้วก็เริ่มเอาพวกศิลปะการแสดงวัฒนธรรมของชาวจีนมารวมด้วยเริ่มมีการเชิดสิงโตของชาวจีนไหหลำหรือว่าการแสดงสิงโตกวางสิวของชาวจีนกวางตุ้งนะคะแล้วทีเนี้ยพอปี 2485 รัฐบาลเขามีนโยบายให้กรมทางหลวงสร้างสะพานขึ้นมาที่จังหวัดนครสวรรค์เพื่อใช้เป็นเส้นทางข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเปิดใช้ครั้งแรกในปี 2493 ก็เลยทำให้ขบวนแห่มันเปลี่ยนมาเป็นขบวนแห่ทางบกจนมาถึงปัจจุบันนี้แหละแล้วก็เป็นขบวนแห่ที่แบบรวมวัฒนธรรมของชาวจีนพ้นทะเลทั้ง 5 กลุ่มเอาไว้รวมกันเลยนะคะเพราะก็อย่างที่เราเห็นแหละว่านครสวรรค์เนี่ยเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีคนไทยเชื้อสายจีนอยู่รวมกันเยอะมากทีเนี้ยพองานแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่มาอยู่รวมในช่วงของเทศกาลตรุษจีนซึ่งเป็นช่วงที่แบบชาวจีนเขาเฉลิมฉลองอยู่แล้วตอนหลังเขาก็เลยเริ่มมีแบบขบวนการแสดงต่างๆที่เกี่ยวกับตำนานจีนเช่นการแสดงตำนานพระถังซัมจั๋งเจ้าแม่กวนอิมมันก็เลยยิ่งแบบผสมผสานทุกอย่างเข้าไปด้วยกันนะคะสรุปเลยกลายเป็นการแบบเชิญเจ้าจากหลายๆศาลในเมืองเนี่ยออกมาแห่แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆแบบที่เราเห็นนี่แหละค่ะซึ่งตลอด12วัน12คืนเนี่ยนะคะก็จะมีกิจกรรมเยอะมากคือเริ่มจากวันแรกที่วิวไปก็จะเป็นวันส่งเจ้าขึ้นสวรรค์ใช่ปะก็จะมีการอัญเชิญเจ้าจากแต่ละศาลมาที่ศาลชั่วคราวที่เราไปไหว้ที่แรกเลยนะคะเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเขาจะเตรียมแห่เจ้าเนี่ยไปหลังวันตรุษจีนเนาะเสร็จแล้วก็จะมีร่างทรงมากมายนะคะมาร่วมงานอย่างวันที่วิวไปเจอก็จะเป็นร่างทรงเจ้าพ่อกวนอูที่มาอวยพรให้กับเหล่าสิงโตที่เดี๋ยวจะมาแสดงในงานนะส่วนองค์นี้นะคะที่เห็นอยู่ก็จะเป็นเจ้าแม่ทับทิมค่ะวันอื่นๆหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการแสดงมีกิจกรรมสไตล์งานตรุษจีนเพียบเลยแต่ที่เป็นเอกลักษณ์หลักๆเลยนะคะก็คือหลังวันตรุษจีนค่ะคือวันตรุษจีนเป็นวันปีใหม่ใช่ป่ะวันที่1พอผ่านวันที่1ไปแล้วปุ๊บวันที่3นะคะที่เรียกว่าชิวซาซึ่งปีนี้ถ้านับปฏิทินสากลมันจะตรงกับวันที่24มกราคมเนี่ยก็จะมีงานแห่ตอนกลางคืนที่เขาบอกว่าเป็นการแห่ล้างตลาดนะก็คือจะมีขบวนอะไรเยอะแยะเลยแล้วก็ไฮไลท์ที่เป็นไฮไลท์สุดๆจริงๆเลยที่เป็นสาเหตุที่เกิดงานทั้งหมดนี้ขึ้นนะคะก็คือจะเป็นวันที่25มกราคมหรือว่าวันที่4ตามปฏิทินจีนค่ะเรียกว่าชิวสีนะคะวันนี้ตามความเชื่อก็คือจะเป็นวันที่รับเจ้ากลับจากสวรรค์ซึ่งวันนี้ทั้งวันทั้งเมืองก็คือจะปิดถนนนะคะจัดโต๊ะไหว้เจ้ารับขบวนกันแบบยิ่งใหญ่เลยคือแห่กันตั้งแต่เช้าๆเลยอะ1ปีเนี่ยจะมีแค่1ครั้งเท่านั้นนะคะก็จะแห่กันรอบเมืองเลยค่ะ
อ่ะตอนนี้นะคะไหว้เจ้ามาจนเย็นแล้ววิวก็คิดว่าควรจะหาเวลามากินอะไรแล้ว ซึ่งใครมาที่นี่นะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ไหว้เจ้านะ แต่ว่าเขามีบรรยากาศเทศกาลน่าสนใจมากเห็นว่ามันมีสตรีทฟู้ดอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครที่ทนรอหิ้วท้องถึงตอนเย็นไม่ไหวอยากจะออกไปหาอาหารกินก่อน หรือว่าใครที่จบงานแล้วยังหิวอยู่อยากจะออกไปหาร้านอาหารในนครสวรรค์กินเนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นกับธนชาตประกันภัยด้วยนะคะ คือใครที่มีประกันภัย2บวกจัดเต็มก็จะได้รับส่วนลดพิเศษไปเลยหลายร้านมากๆค่ะ แบบที่วิวขึ้นให้ดูตรงนี้เลยนะคะ
บรรยากาศงานเทศกาลตอนที่วิวไปเนี่ยนะขนาดเป็นวันแรกยังคึกคักมากเลยทุกคนอาหารเพียบโชว์แสงสีเสียงกิจกรรมต่างๆ
ไม่ได้มีแค่ของกินนะคะ มีหลายอย่างเลยก็จะมีแบบพวกการแสดงแต่ละวันก็คือจะไม่เหมือนกันเลย อย่างตอนนี้นี่ก็คือเวทีงิ้วมาแล้วเรียบร้อยนะ แถมใครมาวันหลังๆนะคะ วันนี้ที่วิวมาอาจจะไม่ทันใครมาวันหลังๆ นี่มีแบบเชิดสิงโตมีอะไรด้วย ซึ่งแบบนั่นก็คือไฮไลท์ของงานเลย
แล้วก็ยังมีพวกบูธแต่ละบริษัทมาออกงานอีกเพียบเลยของฟรีก็มีแจกโปรโมชั่นดีๆเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ยวันนี้วิวก็ไปรับป๊อปคอร์นฟรีมาจากบูธธนชาตประกันภัยด้วยบอกเลยว่าวันที่มาเนี่ยกิจกรรมก็สนุกของกินก็เพียบแล้วยังเจอแบบเพื่อนๆที่น่ารักหลายๆคนเข้ามาทักทายกันอีกโอ้โหวันนี้มีความสุขจริงๆค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะทุกคนก็คืองานตรุษจีนนครสวรรค์หรือว่างานแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพที่วิวสาพาทุกคนขับรถมาไกลเพื่อมาเที่ยวงานนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าสมมติว่าใครเห็นบรรยากาศที่วิวมาแล้วอยากจะมาบ้างนะคะ งานนี้จัดถึง 12 วัน 12 คืน ถึงวันที่ 26 มกราคมปี 2566 เลยทีเดียวค่ะ ตามมาได้นะยิ่งวันหลังๆ กิจกรรมยิ่งเยอะยิ่งมีเชิดสิงโตแห่มังกร แล้วก็มีแบบวิงิ้วมีนู่นมีนี่เต็มไปหมดเลยนะคะ ดังนั้นตามมากันนะคะ ทุกคนก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มานครสวรรค์นะคะ งานตรุษจีนก็ส่วนหนึ่งค่ะ แต่จุดสำคัญก็คือนี่ขนมโมจิแน่นอนว่าเราก็ตั้งใจขับรถมา 3 ชั่วโมงกลับ 3 ชั่วโมงเพื่อ ประมาณนั้นแหละค่ะ ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ